นี่น่าสงสารมาก เพชร ลูกชายของพุ่มพวงดวงใจบอกแม่พึ่งทิ้งมรดกไว้ให้เป็นสิบสิบล้านยังมีปัญหาชีวิตอยู่เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับผมคุณแม่เสียตอนที่ผมห้าขวบผมไม่มีครับแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะต้องมีผมก็ยังทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเคยไม่มีที่อยู่จนต้องนอนวัดผมเป็นลูกชายของราชินีลูกทุ่งแต่ไม่ได้เป็นเหมือนเจ้าชายอย่างที่ทุกคนคิด โดนโกงมรดกของแม่ไปหมดไง เนี่ย คือมรดกของพุ่มพวงเขาไม่ได้แม้แต่สลึงเดียวโดนโกงไปหมด โดนโกงไปหมด น่าสงสาร เศรษฐาไฟเขียวผับบาร์ปิดตีสี่ลุ้นปัดฝุ่นเก้าจังหวัดนำร่องเว้ยเห็นด้วยเลย เห็นด้วยเลยไม่งั้นเขาเจ๊งกัน อนุทินย้ำแปดกฎเหล็กลั่นปืนเถื่อนต้องทำลาย เด็กสิบสี่เข้าข่ายมีอาการสุขภาพจิตย้ายไปรักษาที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์ เข้าโรงพยาบาลบ้าละ เอาไปเข้าไปรักษาโรงพยาบาลบ้า เพราะอยู่ในอยู่ใน อยู่ในบ้านพินิจก็กลัวเดี๋ยวมันไปฆ่าคนในบ้านพินิจไง เพราะมันบ้าจริงๆเด็กคนนี้มันป่วยจริงๆ ต้องไปรักษารักษาหายแล้วค่อยมารับโทษ เยียวยาเหยื่อพารากอนมอบหกล้านสองแสนต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต เรื่องใหญ่ศาลสั่งเพิกถอนประกาศตำรวจใบสั่งค่าปรับย้อนหลังถึงปีหกสาม เออต่อไปต้องจ่ายไหม <laughs> แต่ว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่าอย่าเพิ่งเขากำลังอุทธรณ์อยู่อย่าเพิ่งดีใจ ตำรวจกำลังอุทธรณ์อยู่ ฉันจ่ายไปตั้งเกือบหลายหมื่น ตั้งแต่หกสามมาถึงเดี๋ยวนี้ บทเรียนหกตุลาธนาธรชี้แก้เห็นต่างก็ถูกผลักเป็นปีศาจ
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
อ่าจะสั่งชาค่ะ
ทักไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ
ค่ะ
ทะเบียนรถเก๋งตกทะเล เนี่ยคุณผู้ชม เมาทันบีผับ เกิดเหตุขับเป็นฟุตบาททางเข้า อืม นายกพร้อมรับฟังวีระไทยค้านแจกเงินดิจิตอลย้ำเป็นนโยบายหลักโวประชาชนถามเมื่อไหร่จะได้ลั่นไม่ทบทวนนโยบาย รวมผู้เสียหายถูกหลอกลงทุนทองคำกว่าสามร้อยล้านร้องสายไหมต้องรอด ก็มีคนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเขาติดคุกเก้าปีแล้วเขาออกมา ศาลยกฟ้อง แล้วเขาก็ถูกตำรวจยึดทรัพย์ไป จำนวนเยอะเลย พอศาลยกฟ้องเขาไปขอคืนแต่ตำรวจไม่คืน ไปตามตั้งหลายครั้งแล้วไม่ได้ บอกว่าหายาก ต้องใช้เวลา นี่คนนี้นะคะเฮียโอ๊ตพาดาคนจับหน้า คนในรูปเนี้ย เขาว่าไปติดต่อขอทรัพย์ที่ยึดไปอ่ะตำรวจอ้างว่าอุ้ยมันนานมากตั้งเก้าปีแล้วมันค้นลำบาก ไม่รู้ว่าไอ้ทรัพย์ที่ถูกยึดไปเนี่ยโดนหายไปหมดแล้วหรือเปล่า เพราะเก้าปีศาลศาลถึงจะมายกฟ้องอ่ะ เนี่ยคนเนี้ย เขาโพสต์ไว้เขาบอกว่า ติดคุกฟรีสี่ปี คดีดังพันหกร้อยล้านบาท ศาลยกฟ้องทุกข้อกล่าวหา ทรัพย์สินที่กองปราบยึดไว้ในวันที่จับกุมเมื่อเก้าปีที่แล้วสี่สิบสามรายการมูลค่าเกือบสี่ล้านบาท ก็ยังไม่ได้รับคืน วันนี้ได้เข้ามาตามเรื่องที่กองปราบกับทีมงานสายไหมต้องรอดก็โดนเลื่อนอีกแล้วเจ้าหน้าที่ให้เหตุผลว่าเนื่องจากของกลางมีจำนวนมาก และเก็บหลักฐานไว้ในห้องมั่นคงต้องใช้คนในการขนของเป็นจำนวนมากสรุปแล้วเดินทางมาวันนี้ก็เสียเวลาตามเคย เขาบอกหน่วยราชการของไทย บอกพวกคุณจับผมติดคุกสี่ปีโดยที่ผมไม่ได้ผิดอะไร ผมสูญเสียทั้งเงินทั้งงานและเสียทั้งชื่อเสียงเสียทั้งโอกาสมากมายสังคมตัดสินว่าผมเป็นโจรตั้งแต่ศาลยังไม่ได้ตัดสิน ผมต้องอดทนมาเก้าปี พอจะมาตามของคืนก็ช้าไปซะทุกเรื่อง คือผมต้องการแค่ของของผมคืน ตอนจับคุณยึดทรัพย์สินทำไมทำงานกันเร็วจัง แต่พอจะขอของคืนทุกอย่างช้าไปหมดตั้งเก้าปีมันจะอยู่หรือเปล่าล่ะ รายการที่หนึ่งเงินสดธนบัตรไทย หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท รายการที่สองเงินดอลลาร์ฉบับละร้อยจำนวนร้อยฉบับตีเป็นเงินไทย สามแสนเจ็ดพันเจ็ดหมื่น บาท รายการที่เจ็ดแหวนทองคำขาวฝังเพชรสองวงรวมมูลค่าล้านกว่าบาท แค่สามรายการนี้ก็เกือบสองล้านแล้ว ถ้ารวมทั้งหมดสี่สิบสามรายการมูลค่าเกือบสี่ล้านคำถามคือจะเลื่อนไปอีกเมื่อไหร่ คำถามคือของของผมยังอยู่ไหม
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะพอดีอ่าค้นหาอะไรแล้วไม่เจออะค่ะ
มี at at อยู่ข้างหน้า L E E N A G A N G ฉันไลฟ์สดอยู่อย่าโทรมาเล่นได้ไหมพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนเหรอ เห็นโทรมาแล้วก็หัวเราะคิกคักคิกคักอ่ะเดี๋ยวฉันน่ะเอากล้องอ่ะแพนไปที่เบอร์เธอเธอจะถูกคนด่าประจานนะ อ่ะเนี่ย เธอเข้าไปในเพจฉันเลยเพจฉันมันมีเบอร์ เธอเธอเข้าเพจไม่ได้เธอเข้าอินไลน์ไม่ได้เธอก็ inbox สั่งได้เลย
ค่ะ
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเนี่ยมันโทรมาแล้วมันก็หัวเราะคิกคักคิกคักกับไอ้ไอ้คนที่อยู่ข้างๆ ศิลปินร้อยล้านวิวหนิงไอรีนถูกต้นสังกัดลงดาบและรับงานทั้งหมดปมข้อความไม่เหมาะสมถึงเหตุยิงในห้าง ปิดชีพสารวัตรแบงค์ครบหนึ่งเดือนกับชะตาชีวิตกำนันนกตำรวจงานเลี้ยงเลือด ครบหนึ่งเดือนพอดีค่ะคุณผู้ชม